สวัสดีครับ ผมแอดมินโปรไบเกอร์นะครับ จากเพจ เจ เอส บี Trading นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวไฟเลี้ยวตัวใหม่นะครับ ชื่อรุ่นว่า LED ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวไฟเลี้ยวตัวนี้ชื่อว่ารุ่นลูกศรนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกศรมาแบบนี้นะครับ พิเศษกว่ารุ่นอื่นที่เคยแนะนำมานะครับ รุ่นนี้จะเป็น two tone นะครับ ที่เขาเรียกกันในรหัสจะเป็น two tone คือจะมีอยู่สองแสงนะครับ แสงสีเหลืองคือไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ ที่เป็นลูกศร ส่วนตัวนี้จะเป็นแสง daylight นะครับ เขาก็เลยเรียกว่า two tone นะครับ อ่า เดี๋ยวให้มาดูก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวรุ่นนี้พิเศษมากนะครับ นี่นะครับ เป็นไฟวิ่งแบบนี้นะครับ หรูหรามากนะครับ อือหือ เหมือนกับไฟเลี้ยวแพงๆ คู่ละหลายพันเลยนะครับ แต่ตัวนี้แค่ไม่กี่บาทเองนะครับ หลักร้อยนะครับ แต่ไฟวิ่งสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ รถที่เอาไปต่อแล้วนะครับ ไฟติดแต่ไม่วิ่งแบบนี้นะครับ ปัญหามาจากตัวรีเลย์นะครับ ให้ท่านนะครับ แกะรีเลย์ออกนะครับ หรือถ้าใช้รีเลย์ที่เป็นรีเลย์แบบปรับได้นะครับ ให้ปรับค้างไว้นะครับ ไฟมันก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรีเลย์แบบเก่านะครับ ให้ต่อตรงนะครับ ไม่ต้องผ่านรีเลย์นะครับ เสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ความสว่างของไฟ daylight นะครับ นี่นะครับ ตัวไฟ daylight จะเป็นสายสีแดงนี่นะครับ นี่นะครับ ไฟ daylight สว่างมากนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสินค้านะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ พนักงานขายของเราได้ทั่วประเทศนะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท เจ เอส บี Trading นะครับ ขอบคุณครับ